สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้มีสถานการณ์หลายต่อหลายเรื่องประเด็นประดังเข้ามาไม่หยุดหย่อนเหมือนเดิมนะครับโดยสถานการณ์ของเมื่อวานนี้ต้องขอชี้แจงแถลงเรียนไขสักเล็กน้อยถึงปานกลางก่อนนะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์เมื่อวานนี้หลังจากที่ได้ทำการออกคลิปไปนั้นก็มีปัญหาเรื่องระบบเสียงนะครับท่านผู้ชมเริ่มต้นที่นาทีที่สิบกว่านั้นเนี่ยเสียงไปก่อนภาพตามมาทีหลังนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรหรือว่าจะเป็นเพราะไมโครโฟนของผมไอ้ที่มันเสียบนี้อยู่หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะเป็นการไมโครโฟนเสียหรือเปล่านั้น let it be ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้สัญญาณในการที่ไปไม่รอดหรือว่าไปรอดของประยุทธ์นั้นคืบคลานใกล้เข้ามาขึ้นทุกทีแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่กระแส ในการเรียกร้องให้เปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีนี้มากมายอย่างก่ายกองกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็มีหนึ่งในสวลอดช่องนะครับที่ได้รับการแต่งตั้งจากประยุทธ์จันทร์โอชามาโหวตให้ตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นแต่วันนี้นั้นเนี่ยเปลี่ยนมาสวมบทโหนแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่โหนที่ว่านี่ไม่ใช่เป็นลิงเป็นค่างไปโหนในป่าหิมพานต์นะครับท่านเพราะว่าตอนนี้เว้ยเฮ้ยนายวันชัยสอนสิริสวผู้ซึ่งบอกว่าเนี่ยเฮ้ยปรบมือให้ฉันหน่อยนะเนี่ยฉันเป็นเด็กวัดที่อะไรวะเสนอเรื่องที่สวโหวตประยุทธ์ได้นั้นนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็โผล่หัวกระบาลแต่ว่ามาในแนวแปลกนะครับท่านผู้ชมโดยนายวันชัยสวมบทโหนครับท่านวันนี้ทำนายดวงเมืองกลางปีรัฐบาลแตกหักแล้วก็ชะตาใกล้ขาดเต็มทีนะครับท่านผู้ชมอุ้ยตายแล้วตายแล้วแบบนี้จะมาต่อว่าประยุทธ์ของผมหรือเปล่าวะเนี่ยว่าชะตาใกล้ขาดหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ต้องทำความเข้าใจก่อนสำหรับเรื่องโหนต่างๆนานานี้นะครับท่านผู้ชมแต่โหนที่ว่านี่อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นทาซานนะครับท่านมันไม่ใช่โดยโหนพวกนี้นั้นก็อาจจะมีแหล่งข่าวนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นถึงสวอะไรด้วยนะเนี่ยแล้วก็อาจจะดูทิศทางลมของข้างในนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เอาออกมาแถลงเรียนไขในฐานะที่เป็นโหนหรือเปล่านี้ก็ไม่อาจแน่ใจเหมือนกันแต่ที่แน่ๆนายวันชัยโผล่หัวกระบาลนะครับท่านผู้ชมทำนายดวงอะไรต่างๆนานากลางปีรัฐบาลแตกหักชะตาชีวิตใกล้นั้นเต็มทีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เจ็ดกรกฎาคมจุดเปลี่ยนประเทศไทยชี้สภาจะอยู่ไอ้ชี้สภาจะอยู่จะไปด้วยสามเรื่องใหญ่ร่างพรบงบประมาณแล้วก็ซักฟอกนายกแล้วก็แก้รัฐธรรมนูญห้ามสวโหวตเลือกนายกนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากนายวันชัยสอนสิริครับท่านผู้เป็นสวลอดช่องนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้สถานการณ์ในการที่ประชาชนทั้งหลายนั้นเนี่ยรวมถึงพวกสสต่างๆนั้นหันหลังให้ประยุทธ์นั้นเริ่มจะมากขึ้นเข้าทุกทีแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยที่หลายๆอันที่ผ่านมานี้ก็ทั้งเรื่องธรรมนัสพรหมเผ่านะครับท่านหลังจากที่มีการอะไรวะสภาล่มนะครับท่านผู้ชมก็ปรากฏว่าไม่เห็นเงาของกลุ่มแก๊งกลุ่มกวนของคุณธรรมนัสเลยนะเนี่ยเป็นไม่ได้หรือเปล่านะเนี่ยว่าประยุทธ์จะคว่ำกลางสภานั้นนะครับท่านผู้ชมแต่บรรดาประชาชนทั้งหลายนั้นก็บอกว่าประยุทธ์ไม่ยุบสภาหรอกนะโดยพลเอกประยุทธ์ของผมนี่หน้ามันจะด้านใช่ไหมวะอ๋อไม่ใช่เว้ยเฮ้ยโอ้ยไม่มีอีกแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะต้องหาตัวนะเนี่ยใครบังอาจหรือจะบังไม่อาจนั่นก็แล้วแต่เว้ยเฮ้ย let it be ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมา อย่างมากมายเหลือเกินกันเลยทีเดียวไม่ทราบว่าต้องทำอย่างไรต่อไปดีนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ไม่รู้ว่าชีวิตนี้กูจะดีหรือมันจะไม่ดีนั้นไม่แน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้นายเสกอะไรสักอย่างนั้นโผล่มาในจอโทรศัพท์ของผมอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าจะต้องเอาแอลกอฮอล์มาฉีดไล่เสนียดหรือเปล่านั้นไม่มีในข่าวครับท่านแต่ที่แน่ๆเว้ยเฮ้ยโดยไอโบโวส่วนใหญ่ชื่นชมคนละครึ่งแล้วก็มีแต่ฝ่ายค้านด่ากาดซัดไล่สำนึกทำสภาล่มอะไรต่างๆนานานั้นนะครับท่านผู้ชมก็เป็นเพลงเอ้ยก็เป็นไอโบครับท่านที่ออกมานั้นเนี่ยหลังจากที่ช่วงนาตาปีที่ผ่านมานั้นรักทักษิณอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมมีการแต่งเพลงไอโบนั้นรักทักษิณผมก็ต้องล่ะเตือนไปยังพลเอกประยุทธ์ของผมว่าระวังไว้ให้อย่างดิบด่วนนะเว้ยเฮ้ยตอนนี้เพราะถ้าเกิดสมมติพลเอกประยุทธ์ของผมนั้นหมดอำนาจลงเมื่อไหร่นั้นอาจจะโดนง้าไปแดกหัวกระบาลหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจนั้นเออหักหลังนายเก่านายใหม่เป็นว่าเล่นเลยหรือเปล่านั้นประชาชนก็พูดมาแบบนี้อีกแล้วนั้นไม่มีในข่าวครับท่านข้ามผ่านไปก่อนนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้หลังจากที่มีกระแสหนาหูหรือจะไม่หนาหูนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจตอนนี้หลังจากไอ้โบออกมาโวคนละครึ่งนั้นก็ดีเหลือเกินส่วนตอนนี้หากใครที่กำลังคิดถึงเอปรินาผู้เชี่ยวชาญเรื่องการไปงานศพไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมที่ใดมีงานศพนั้นเธอก็จะได้เป็นแขกรับเชิญอย่างชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยส่วนวันนี้มันออกมาอีกแล้วโดยปรินาติดแฮชแท็กเงินเฟ้อห่วงของแพงสหรัฐวิกฤตเศรษฐกิจโลกชาวบ้านแห่แน่ห่วงมึงเองก่อนนายเวรไม่ใช่ก็ข้ามผ่านไปดีกว่านะครับท่านผู้ชมไม่น่าที่จะมีสาระอะไรให้ผมต้องอ้าปากมากไปกว่านี้นะครับท่านผู้ชมบางคนก็บอกว่ามีสาระนะแต่สาระเลวผมก็บอกว่าไม่มีนะช่องนี้บอกไม่ได้หมายถึงช่องนี้บอกหมายถึงช่องอื่นนะครับท่านผู้ชมก็ let it be ข้ามผ่านไปก่อนครับท่านโดยสถานการณ์เต็มไปด้วยความคุกรุ่นนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่ได้มีการสะบั้นหันแหลกกับประยุทธ์จันทร์โอชาไปแล้วหรือไม่อย่างไรนั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆนั้นเนี่ยต้องติดตามว่าร้อยเอกจะล้มพลเอกได้หรือเปล่านั้นไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆธรรมนัสพรหมเผ่าแจงปมพรรคใหม่นะครับท่านผู้ชมแย้มสเปคนายกในดวงใจแล้วก็ยันไม่เคยทะเลาะกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือว่าบิ๊กป้อมนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไม่ได้มีการหมายพูดถึงประยุทธ์แต่อย่างใดนะครับก็อาจจะต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่ารอบหน้านั้นพลังประชารัฐจะเสนอชื่อประยุทธ์จันทร์โอชานี่เป็นแคนดิเดตหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมในสถานการณ์ที่ตอนนี้นั้นทั้งพรรคประชาธิปัตย์ทั้งพรรคต่างๆนานานั้นก็ได้เริ่มออกมาไอ้นั้นแล้วนะครับท่านผู้ชมเล่นอะไรใต้ตุ่มกับประยุทธ์หรือเปล่านั้นก็ต้องระวังไว้ให้อย่างดิบดีนะเว้ยเฮ้ยแต่ว่าธรรมนัสโพสต์คลิปแจงปมเป้าหมายพรรคใหม่ขจัดความยากจนนะครับท่านผู้ชมคำนึงถึงผลประโยชน์ประเทศประชาชนเป็นที่ตั้งแย้มสเปคนายกในดวงใจแล้วก็ยันไม่เคยทะเลาะกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไม่ได้มีการกล่าวอ้างถึงประยุทธ์จันทร์โอชาแต่อย่างใดนะเนี่ยก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์วุ่นวายอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนะเนี่ยแต่ถ้าเกิดสมมติธรรมนัสนะนำสสสิบแปดเสียงหรือสิบเก้าเสียงอะไรต่างๆนานานี้หรือว่ายี่สิบเอ็ดเสียงนั้นมาร่วมกับฝ่ายค้านนั้นก็ไม่แน่ว่าจะล้มประยุทธ์ได้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปส่วนตอนนี้นายสุทินคลังแสงซัดสภาล่มรัฐบาลอย่าโทษคนอื่นแล้วก็เตือนประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมเจ็บน้อยหรือเจ็บหนักนี้ก็ไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยสำหรับประยุทธ์นี้ก็ยังคงหน้าด้านไม่หยุดยั้งนะบ้าข้างบ้านเอ้ยป้าข้างบ้านเขาบอกมาผมก็เตือนป้าว่าให้ใจเย็นๆกันไว้นะ ด่ามันไปเยอะๆไอ้ไม่ใช่ไม่มีอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมชีวิตทำไมมันวุ่นวายแบบนี้ก็ไม่อาจแน่ใจส่วนตอนนี้เอสุชัชวีนะครับหลังจากที่มีการได้ยื่นตรวจให้ปปชนะครับท่านผู้ชมของคณะกรรมการของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นี้ได้ไต่สวนปมที่ร่ำรวยมากกว่าปกตินะครับท่านผู้ชมแต่นี้เขาเขียนผิดปกติเมื่อกี้ก็อ่านผิดไปก็ออกมาดิ้นอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมของประชาธิปัตย์ทั้งหัวหน้าเผ่าพรรคประชาธิปัตย์ที่ก็ได้ออกมาบอกว่าเนี่ยคนร้องสอบนี่อาจจะมีความผิดอะไรเสียเองหรือไม่อย่างไรนั้นนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั้นติดตามอีกทีแต่อันนี้ไว้เฮ้ยราเมศวังเวงโผล่มาอีกแล้วประชาธิปัตย์ยันกรรมาธิการปปชไร้อำนาจตรวจสอบเอสุชัชวีนะครับท่านผู้ชมหรือว่าชื่อที่บรรดาประชาชนคุ้นเคยอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวนั่นก็คือเอไอสไตล์แต่ฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มไว้เฮ้ยฟังข่าวก่อนนะเอโดยดรเอร่ำรวยผิดปกติเชื่อดิสเครดิตทางการเมืองนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นการออกจากมาจากใครวะเนี่ยราเมศรัตนชเวงนะครับท่านผู้ชมไม่รู้มันจะวังเวงไปถึงไหนอีกหรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจแล้วก็กระแสข่าวบางกระแสนั้นก็ออกมานะครับท่านผู้ชมว่าประชาธิปัตย์จะถอนตัวหลังจากที่กฎหมายลูกกฎหมายแม่อะไรมาเนี่ยผ่านนั้นอันนี้ก็ต้องฟังครึ่งหูไอ้หูครึ่งนะครับท่านผู้ชมโดยพรรคประชาธิปัตย์นี้ก็จะมีหมัดเด็ดอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวถ้าเกิดถอนตัวจากรัฐบาลเมื่อไหร่นั้นประยุทธ์ระวังไว้อย่างดิบดีนะเว้ยเฮ้ยอาจจะโดนง่าไปแดกหัวกระบาลได้หรือไม่นั้นก็ข้ามผ่านไปก่อนแต่ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเหตุการณ์ที่ผมยังไม่เคยลืมเลือนนะครับท่านหลังจากที่จัดรายการมาปีกว่าเกือบจะถึงสองปีหรือว่าอย่างไรนี้ก็ต้องเออ let it be ไปก่อนนะเนี่ยแต่ว่ายังไม่ได้โอนค่าขูดหินปูนไปให้เลยนะสำหรับพรรคพระพุทธเจ้าเนี่ยที่นำโดยไพบูลย์นะครับท่านผู้ชมผู้น้อมนำคำสอนและตอนนี้ก็ได้ออกจากพรรคพระพุทธเจ้าอะไรที่เขาเอ่ยอ้างนี้มาอยู่กับประวิตรนะครับท่านผู้ชมเป็นรองหัวหน้าเผ่าพรรคอะไรของมันก็ช่างมันไปก่อนโดยไพบูลย์ครับท่านเผยกฎหมายลูกสองฉบับเข้าหลังศึกซักฟอกชี้ไม่มีความเห็นแล้วก็เป็นไป แล้วก็ไม่มีความเป็นไปได้ที่จะยุบสภาก่อนเสร็จนะครับท่านผู้ชมก็เป็นการออกมาจากนายน้อมนำนะครับท่านผู้ชมมันชื่ออะไรวะเนี่ยอ๋อไอ้บูนบูนเอ้ยไพบูลย์โอ้ยอ่านจะอ่านชื่อเป็นไพบูลย์นั่นไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมเพราะถ้าเกิดไพบูลย์นั้นมันจะไม่บูลนะครับก็ไม่ทราบว่าต้องทำอย่างไรดีก็เป็นสถานการณ์ที่ออกมาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมส่วนประชาชนทั้งหลายตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับท่านหากใครที่กำลังคิดถึงศรีสุวรรณจันทร์อะไรสักอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เมื่อวานนี้ได้เดินทางเพื่อที่จะไปตรวจสอบนะเนี่ยโดยศรีสุวรรณก็ได้จ่อร้องกกตวันพรุ่งนี้นะครับสอบวิทย์เทพหัสดินชี้เข้าข่ายชี้นำพรรคเศรษฐกิจไทยหรือไม่อย่างไรนะครับท่านผู้ชมก็เป็นการออกมาชูนิ้วแบบนี้อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติศรีสุวรรณอยู่ใกล้ๆผมนี้ผมอาจจะต้องเอานิ้วนี้แยงเข้าไปในจมูกมันหรือเปล่านั่นก็ไม่ทำนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวอาจจะมีอะไรเสนียดติดเหงือกติดกระเดือกติดมือก็อาจจะเป็นได้ก็ต้องติดตามอีกทีในขณะที่ศรีสุวรรณก็ยังฮอตไม่เลิกนะครับท่านผู้ชมเป็นนักร้องผู้ไม่มีซิงเกิลก็ไม่รู้ว่ามันโด่งดังได้อย่างไรนั้นนะครับท่านผู้ชมเก่งเหลือเกินกันเลยทีเดียวกับการขายชาอย่างไรให้เจ๊งเฮ้ยไม่มีขายชาอย่างไรให้เจ๊งไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่เจ๊งไปแล้วนั้นอาจจะมีหรือไม่ไม่แน่ใจแต่นี่ศรีสุวรรณเด้งรับเจ๊ติ๋มครับท่านหลังจากที่มีการออกมาเปิดเผยอะไรบางอย่างนั้นเนี่ยเกี่ยวกับทิศสมปองนะครับท่านผู้ชมซึ่งก็เหตุการณ์จริงๆนั้นจะเป็นยังไงนั้นไม่อาจแน่ใจแต่ศรีสุวรรณคาใจครับท่าน จ่อร้องสมปองซื้อที่ดินสปกสามร้อยไร่ผิดกฎหมายนะครับท่านผู้ชมในขณะที่ทนายตั้มก็ได้ออกมาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติเป็นสปกจริงนะเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะครอบครองได้ไม่เกินห้าสิบไร่นะครับท่านผู้ชมส่วนสามร้อยไร่นี้ถ้าเกิดได้มาในราคาสิบล้านบาทจริงนะเนี่ยมันก็ถือว่าถูกผิดปกตินะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีนะครับท่านเพราะว่าเขาจะกำหนดไว้ให้แค่ประมาณสามห้าสิบไร่หรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจโดยสปกกว่าสามร้อยไร่นะครับท่านผู้ชมจากการซื้อที่ดินอ้างคำพูดของสมปองว่ามีหนี้สิบล้านจากการซื้อที่ดินสปกกว่าสามร้อยไร่พร้อมยืนยันจะไปยื่นให้ตรวจสอบนะครับเพราะที่ดินสปกนั้นห้ามซื้อหายตามกฎหมายต่างๆนานารายละเอียดก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่มีเวลามานั่งอีแหลงอ่านครับท่านพวกมันยาวเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมเปิดมาเจอแม่มึงเอ้ยนึกว่าเป็นเรียงความเรื่องแม่ยาวเป็นเรียงความเลยนะครับท่านผู้ชมก็เอาเป็นว่าเลดี้บีข้ามผ่านไปก่อนก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรโดยตอนนี้วงในแฉไม่พักอดีตพระหน้าใหญ่ติดจุดๆโอ้สิบล้านแถมไอ้นั้น อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมข่าวบางอย่างนั้นเราก็ต้องฟังครึ่งหูแล้วก็เก็บไว้หูครึ่งก็เป็นการออกมาอย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ปัญหาสภาล่มนั้นดูเหมือนจะไม่หยุดยั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ฝ่ายค้านทั้งฝ่ายรัฐบาลก็ได้ซัดกันเองฝ่ายค้านบางส่วนก็ได้ออกมานั่นกันเองนะครับท่านผู้ชมสำหรับบรรดาแฟนคลับของพรรคต่างๆนี้ก็สภาล่มถี่ไม่หยุดยั้งครั้งที่สิบหกแล้วประยุทธ์เตือนถ้าอยากเลือกตั้งต้องผ่าน ร่างสองพรบไม่ล่มอีกนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปโดยประยุทธ์ก็ได้ทำการชี้มาที่หัวสมองตัวเองนะเนี่ยบอกว่าเยอะนะ แปดหมื่น กว่าเซลล์กันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจวันนี้นั้นอาจที่จะมีประสบปัญหาเรื่องเสียงอีกหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจครับท่านเพราะว่าตอนนี้นั้นเสียงยังไม่ได้ลืมเสียบหูนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้มันจะดีเลยเหมือนเมื่อวานหรือไม่ไม่แน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ๆหลังจากที่นายเอสุรัชวีนั้นจะได้โดนทำการตรวจสอบนะครับท่านผู้ชมในปมที่ทำไมเงินมันงอกมาเยอะอย่างนี้นะเนี่ยแต่นี่ก็เป็นคำที่เขาออกบอกมาในสื่อนะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้นายจุรินทร์แห่งพรรคประชาธิปัตย์ส่งผลให้หัวหน้าประชาธิปัตย์หึ่มคนตรวจสอบนายสุรัชวีหรือว่าเอไอสไตล์ระวังอาจผิดกฎหมายเสียเองนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะกลัวอะไรถ้าเกิดสมมติมีอะไรบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วนั้นไม่มีอะไรในกอไผ่นั้นก็ไม่น่าจะต้องกลัวนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วก็ตอนนี้ทรงผมมันก็เป็นอะไรอีกไม่รู้นะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ร้านตัดผมที่ผมจะไปตัดนั้นก็ได้ไปเห็นนะครับท่านผู้ชมเขียนไว้อย่างทำให้ผมนี่คารากระซังเลยนะครับท่านผู้ชมปิดร้านยาวไม่มีกำหนดเนื่องจากว่าเจ้าของร้านตัดผมนั้นเกิดการเดินไปสะดุดบันไดหัวทิ่มหัวตำนะครับก็ต้องจับตามองต่อไปว่าทรงผมแบบนี้นั้นเมื่อไหร่มันจะได้ตัดสักทีนะครับท่านผู้ชมไม่กล้าไปตัดร้านอื่นเดี๋ยวเสียหัวกระบาลมันจะเป็นทรงผมทรงมหาไทยก็ไม่รู้จะทำอย่างไงส่วนเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมดีนิติพงษ์หอนาคก็ได้ออกมาสงสัยว่าเอ๊ะทำไมพระที่เพิ่งสึกมาเนี่ยเออทำไมถึงหักกิเลสอะไร มากท่วมได้อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมอันภูวนาถก็ตอบคำสงสัยที่นิติพงษ์หอนาคหลังสงสัยพระบวชมาหลายสิบปีศึกมากิเลสท่วมได้อย่างไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอันภูวนาถก็ได้สวนกลับไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วก็บอกว่าเขาไม่ใช่อรหันต์ไงก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามหรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจตอนนี้ตัว มันก็ไม่ค่อยมีข่าวอะไรนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้ต้องขอยืนยันอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมกันเลยทีเดียวแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับท่านผู้ชมหากใครที่กำลังติดตามข่าวสารในการที่จะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมนั้นว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่สสบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่นะครับโดยคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรนั้นก็ได้ทำการลาออกจากการเป็นสสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะทำการลงชิงผู้ว่ากทมนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้หลังจากที่มีโพลสำรวจออกมาชัชชาติสิทธิพันธ์ก็ยังแรงหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนำโด่งไม่หยุดยั้งโดยโพลผู้ว่ากทมวิโรจน์ลักขณาอดิศรโดยโพลผู้ว่ากทมวิโรจน์จากก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดก้าวไกลนะพลเอกประวิตรนะมันเดินช้าเกินไปไม่ใช่ในข่าวไม่มีโดยโพลผู้ว่ากทมวิโรจน์มาครั้งแรกติดอันดับห้าส่วนเอสไตล์ความนิยมลดลงนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรชัชชาติยังคงนำโด่งไม่หยุดยั้งนำคะแนนนำทุกเขตส่วนวิโรจน์มาครั้งแรกติดที่ห้าเอไอสไตล์ความนิยมลดลงตกมาอยู่ที่อันดับสามรองจาก <laughs> อัศวินขวัญเมืองนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมที่เขาเขียนมาแบบนี้ก็เป็นโพลของนิด้าโพลนะครับอ่าแล้วถ้าเกิดเป็นซูเปอร์โพลนั้นจะดีไหมเนี่ยมันยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมข้ามผ่านไปก่อนครับท่านก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรในขณะที่ตอนนี้อัศวินขวัญเมืองคะแนนตีตื้นมาอยู่อันดับสามอันดับสองนี้ก็ไม่รู้อีแหลงผือนะครับท่านผู้ชมว่า let it be ข้ามผ่านไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้อะไรกันวะเนี่ยภักดีคาเฟ่ยังอยู่สลิมอืมภักดีคาเฟ่ยังอยู่เว้ยเฮ้ยสลิมกระเป๋าหนักอุดหนุนต่อเนื่องอะไรของมันวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็ไปว่าข้ามผ่านไปก่อนดีกว่าครับท่านอุ้ยตายแล้วตายแล้วมันจะมีอะไรมาติดเงินนี้หรือเปล่าเนี่ยไม่มีนะครับท่านผู้ชมบรรดาท่านใดที่อยากจะไปอุดหนุนนั้นก็ไปอุดหนุนกันได้ส่วนผมนั้นไม่อุดหนุนนะครับท่านผู้ชมสาเหตุคือเศรษฐกิจดีแต่ไม่มีจะแดกก็ไม่รู้จะทำอย่างไรส่วนตอนนี้นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์นะครับท่านผู้ชมหรือว่าบางคนนั้นเรียกว่าจิวแป๊ะทงผมก็บอกว่าอย่านะมันดีหรือไม่นั้นไม่แน่ใจว่าแต่หลังจากที่เคยร่วมอยู่กับประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมเป็นรัฐมนตรีอ่าแล้วก็ตอนนี้ได้ลาออกมานะครับแล้วก็ได้ทำการตั้งพรรคใหม่ชื่อพรรคอะไรแล้วไม่แน่ใจเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่ารู้สึกว่ากราฟิกแล้วก็เสื้อที่มันคาดกับสีเขียวนั้นมันดูแล้วมันโอ้ยเหมือนกับ Photoshop เด็กป หก เลยแต่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับข่าวโดยสนธิรัตน์ครับท่านลุยพัทลุงแล้วก็โวเชี่ยวชาญเศรษฐกิจพร้อมเป็นรัฐบาลแก้นี่สร้างชุมชนเข้มแข็งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็สิ่งที่น่าจับตามองอีกทีหนึ่งนั้นก็คือว่าจะมีการนำเสนอชื่อของนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์จากพรรคนี้ขึ้นมาแล้วก็ประกาศตัวเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจถ้าเกิดประกาศนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์หรือว่าเฮียกวงของเรานั้นก็น่าจะได้เป็นนายกยากนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าคะแนนแล้วก็กระแสของพรรคพรรคนี้นั้นไม่น่าจะเยอะหรือจะเยอะนั้นผมก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็เป็นการตั้งพรรคใหม่ออกมาเรื่อยๆไม่หยุดยั้งนะครับก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีทั้งเรื่องของธรรมนัสพรหมเผ่าตอนนี้หลังจากที่ขาดธรรมนัสไปนะครับท่านผู้ชมรัฐบาลอาจจะเป็นดาวรุ่งแล้วก็ไปพุ่งลงเมนครับท่าน ติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับท่านผู้ชมโดยหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วก็ไม่รู้ว่าเสียงกับภาพมันจะซิงก์กันตรงหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็จึงขอจบการแถลงไปก่อนสวัสดีครับท่านจบผิดแล้วว่ะกู